ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ อย่างเช่นหมู่บ้านที่เคยยากจนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้ก็มีชีวิตที่ดีขึ้น จากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้โรงเรียนในหมู่บ้านนั้นนะคะ ก็ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จนได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนพอเพียงค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณดรุณีลำจันทร์ค่ะ
พื้นที่โรงเรียน 33 ไร่แบ่ง 5 ไร่ทำการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ แบ่งหน้าที่ให้นักเรียนแต่ละชั้นดูแล เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบแต่ละวัยอย่างเหมาะสม เช่นอายุยังน้อยประถม 2 และ 3 ดูแลการเลี้ยงหมูและเพาะเห็ดนางฟ้า โดยมีครูเป็นพี่เลี้ยง ส่วนเด็กโตสุดมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดูแลการเลี้ยงปลา ผลปรากฏเด็กมีพฤติกรรมดีขึ้น มีความรับผิดชอบ รู้จักการทำงานเป็นทีม และการทำงานจิตอาสา
แต่เราได้รับโดยตรงก็คือเด็กเนี่ยมีความรับผิดชอบ สอนความรับผิดชอบให้เด็ก นะคะ สอนความเสียสละมีจิตอาสา คือจะปลูกฝังตรงนี้ในสถานศึกษาของเราจะปลูกฝังตรงนี้
ด้านนักเรียนชื่นชอบกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ได้ทั้งความสนุกและประสบการณ์ใหม่ในการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิด ที่จะไม่ซ้ำเปลี่ยนไปแต่ละชั้นเรียน และยังขยายผลนำไปใช้ในบ้านเรือนด้วยการปลูกพืชผักทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร
หนูรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมากกว่าอยู่ในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าเราออกมาเนี่ยเราได้สนุกกับเพื่อนๆ ได้ทำหัวอาหารปลาแบบได้ ทำความสะอาดต้นผักหวานเนี่ยค่ะปลูกผักหวานด้วยกันเนี่ยค่ะแบบเพื่อนเพื่อนบางคนเขาทำไม่ได้เราก็ช่วยเพื่อนแบบเนี้ยค่ะ
การเลี้ยงปลาครับ ดีกว่าไปมั่วสุมอย่างอื่นครับ
ย้อนหลังไป 30 ปีหมู่บ้านของโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นชื่อเป็นหมู่บ้านยากจนเพราะความแห้งแล้งขาดน้ำ แต่หลังมีโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชาวบ้านจนถึงทุกวันนี้
พอได้น้ำพระทัยจากท่าน ปี 2528 นะครับ ทำให้น้ำบน จากผิวดินจาก 40 เมตร ปัจจุบันนี้ 5 เมตรก็ขุดได้ครับ ก็เลยมีกลุ่มพ่อพันธุ์กล้าไม้ จากปี 2528 ทำให้มีอยู่มีกิน จากคนไม่มี ที่ทำกิน เดี๋ยวนี้ จากหมู่บ้านขอทานเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจนำร่องของอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ
ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านห้วยยางหมู่ที่ 6 ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร นำมาใช้กับนักเรียนจนได้รับเลือกเป็น1ใน 12 โรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนพอเพียงของจังหวัด ดารุณี หลำจันทร์ สำนักข่าวไทย รายงาน